ผักที่ช่วยบำรุงไต
1
ขิง ผักสมุนไพรที่อยู่คู่ครัวไทยมาอย่างยาวนาน เป็นสมุนไพรที่ช่วยบำรุงและสามารถนำไปเป็นยารักษาโรคต่างๆได้เป็นอย่างดี การดื่มน้ำขิงอุ่นๆ จะช่วยเป็นยากระจายเลือดได้เป็นอย่างดี และยังช่วยให้เลือดเสียสามารถขับออกมาได้ดียิ่งขึ้น สำหรับในเรื่องของโรคไตนั้น หากดื่มน้ำขิงเป็นประจำก็จะช่วยบำรุงไตได้ทางหนึ่ง เพราะขิงจะช่วยลดอาการอักเสบภายในตลอดจนเป็นยาขับปัสสาวะอ่อนๆ ทำให้ปัสสาวะที่ค้างอยู่ภายในถูกขับออกมาได้ดีขึ้น ทั้งยังช่วยสลายนิ่วและสิ่งอุดตัน ช่วยลดไขมันในหลอดเลือดและยังช่วยกำจัดสารพิษที่ตกค้างได้เป็นอย่างดี แต่การดื่มน้ำขิงที่เหมาะสมนั้น ควรค่อยๆจิบทีละนิดแต่จิบบ่อยๆตลอดทั้งวัน สำหรับผู้ป่วยโรคไตอาจจะจิบหรือดื่มพอประมาณไม่มากจนเกินไปจะเหมาะสมที่สุด เนื่องจากในผู้ป่วยไตการขับของเสียในร่างกายจะต่างจากผู้ที่ไม่ได้ป่วยไตนั่นเอง
2
หอมหัวใหญ่ ผักที่มีวิตามินซีสูงช่วยในการลดอาการไข้หวัดและป้องกันโรคหวัด ขณะเดียวกันก็สามารถช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของเซลล์ได้ ทั้งนี้ในหอมหัวใหญ่มีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าสารโปรสตาแกลนดิน ที่เข้ามาช่วยลดความหนืดของเลือด จึงช่วยลดความดันโลหิตเลือดและเป็นผักที่เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มมีสภาวะไตเสื่อมเป็นอย่างดี เนื่องจากจะเข้าไปช่วยป้องกันไม่ให้ไตนั้นเสื่อมสมรรถภาพไปมากกว่าเดิม เพราะเมื่อเลือดไหลเวียนได้ตามปกติแล้ว การทำงานของไตจะไม่หนักมากส่งผลให้สภาวะไตเสื่อมค่อยๆดีขึ้น
3
กะหล่ำปลีที่มีวิตามินซีกรดโฟลิกเส้นใยและโพแทสเซียมต่ำเหมาะกับการดูแลไตและผู้ที่ป่วยไตโดยในกะหล่ำปลีมีสารชนิดหนึ่งที่สามารถช่วยกำจัดสารพิษออกจากร่างกายได้ดีจึงช่วยลดสภาวะการทำงานไตไม่ให้ทำงานหอนักเกินไปสารดังกล่าวยังช่วยป้องกันโรคหัวใจและโรคความดันโลหิตสูง ซึ่งทั้งสองโรคนี้คือตัวการที่จะทำให้เกิดโรคไตในอนาคต หากการทำงานของไตมีประสิทธิภาพดีไม่มีการคั่งค้างของสารพิษไตจะทำงานไม่หนัก และคงสมรรถภาพที่ดีนานขึ้น
4
กระเทียม ภายในกระเทียมมีสารอัลลิซิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดการเสื่อมสภาพของเซลล์ในร่างกาย ช่วยป้องกันและลดอาการอักเสบในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีส่วนช่วยในการป้องกันไม่ให้ไตเสื่อมสภาพได้เร็วโดยกระเทียมมีธาตุที่สำคัญคือ ซีลีเนียมที่อยู่ในระดับสูงช่วยให้เซลล์มีการหายใจได้ดีขึ้น จึงช่วยกระตุ้นให้ไตทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิม